สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวของที่มันแบบจัมโบ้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 เนาะ ชิ้นแรกก็จะมีเป็นจัมโบ้นะคะ แพนด้า ซีของน้องเราหน่อย ทีนี้น้องเราน้องเรา มีของน้องเราด้วยแล้วน้องเรามีตำหนิเนาะ น้องเราเล่นแล้วมีตำหนินะ มันฟินตรง บีบแบบ โอ้โหใหญ่มากนุ่มมากรายละเอียดเนียบมากนะคะ ถ้าแบบรู้สึกเหมือนเรารีบๆยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็จะมีจัมโบ้นะคะ อันนี้ เป็นรสกาแฟค่ะ เป็น โครซองจัมโบ้นะคะนุ่มสโลมมากๆรายละเอียดเนียบ อันนี้เราซื้อมาจากร้านว้าวโพนี่นะคะแล้วว้าวโพนี่สอง แล้วก็ สีนี้ Jumbo bakery ก็จะเป็นซาลาเปาอันนี้นะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่นุ่ม slow มากนะคะ โอเคด้านหลังก็รายละเอียดเนียบนะคะก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านพี่แนนด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ